สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้ำเปิ้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us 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 ไปพูดมั่งดิ <laughs> โอเค มาเลยฮะ มาแล้ว วิ่งเร็วจังเลย โอเค ตอนนี้นะครับทุกคน รอนะ เฮ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้ โอเค ห้องเมดเบย์ ต่อไปนะครับ ก็เป็น quest เรียงสายเรียงสาย เอาเอ้ย เดี๋ยวไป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  เพื่อนไปไปไปเร็ว ไปเลย ไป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 เพื่อนไปไปไป โอเค ทำ quest ตรงนี้แล้วกัน เติร์ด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  เติร์ดเติร์ดเติร์ด เติร์ดเติร์ดเติร์ด กดปุ่ม คนนี้กดปุ่มนะครับ ทำไมเหรอ มีอะไรเลย ใคร ฮูฮูฮู T A T E A L เดี๋ยวนะ คนนี้เหรอ ผมเป็นคนหูเบานะ โอเค โหวตคนแรกฮะ โหวตคนแรก คนนี้เลย คนนี้ คนนี้ ตอนนี้โหวตแล้ว มา skip โหวตนะคนนี้ เอ้า เดี๋ยว ทำไมโหวตคนเนี้ย ไม่ใช่ imposter เห็นไหมบอกแล้ว เราต้องระวัง ระวัง ไป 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 อย่าอยู่ใกล้เขา อย่าอยู่ใกล้มัน โอเค โอเค อ๋อ ตกใจ เฮ้ย เชื่อใจไม่ได้นะผมเชื่อใจไม่ได้ อย่า อย่า เฮ้ย เฮ้ย คนนี้มันตามมา เฮ้ย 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 มันจะฆ่าผม ฆ่าดิ อ่ะ จะฆ่าดิ ฆ่าดิ มันปิดไฟอ่ะ ฆ่าเลย ไม่กด ฆาตกรนะ ก็คือ คนนี้ ตัวเอง ตัวเอง ให้โหวตตัวเอง เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมันใช่ ถ้าเกิดใช่นี่คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ตอนนี้ก็โหวตแล้ว ถ้าเกิดใช่นี่คือแบบ สุดยอด เดี๋ยวนะ ขอชุบชีวิต เดี๋ยวนะ ขอป้องกัน คนนี้แล้วกันนะ ขอป้องกันหน่อย นี่ มี2ตัว บั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันมี2ตัว เดี๋ยว โอเค quest นี้ ฮึบ เอ้ย อัปโหลด อัปโหลด เราต้องเดินเข้าไปในป่า แล้วเจอดอกไม้ เจอถนน เดี๋ยวนะ มันมีถนน มันไม่ใช่ถนน เอาสีแดงเป็นเหรอ สีแดงเป็น สีแดงกับสีม่วง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สีม่วงนั้นมันผม โอเค เรา ไม่มีเลยเหรอ ห้องนี้ห้องเดียว งั้นเอานี้ด้วย เอ้า <laughs> เยอะเลยอันนี้ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบว่าปกตินะ ด่านแรกเลย 3 2 1 แล้วก็ 5 4 3 2 1 อีกที เปลี่ยนชุดก่อน หัวเป็นเพชร ขอเป็นสีอะไรดี สีเขียวแล้วกัน เงียบเงียบ เป็น crewmate crewmate ปกติด้วย ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะ crewmate ปกติ อ้าวโหวตเลย เดี๋ยว อ้าว เริ่มมาทำไมอันนี้เลยอะ อ้าว โหวตตัวเอง เดี๋ยว ใคร โอ้โห เฮ้ย ทำไมให้โหวตอ่ะ เดี๋ยวนะ อันใหม่เหรอเนี่ย โอ้โห พื้นหลังแบบใหม่นะทุกคน นี่พื้นหลังแบบใหม่ เอ๊ะ หรือว่ามันไม่ใหม่ มันมีอยู่แล้ว เนี่ยมันเป็นต้นไม้สี่เหลี่ยมเลยเนี่ย มุสโน นี่ก็คือคนโหวต โอเค ออกไป แล้วทำไมให้โหวต เดี๋ยวก่อน โอเค ใครเป็นคนคิด quest เปิดไฟก่อนนะ เปิดไฟ อ้าว เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว ขาปุ๊บโหวตปั๊บ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครฆ่านะ สีเทาจำได้ สีเทา เป็นหรือเปล่า ผมจำอะไรไม่ได้ <laughs> ลืมอ่ะ โอเค หวังว่าจะโหวตคนนี้กันนะ โอเค ออกไปจาก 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 ยานลำนี้เลย เดี๋ยว ปิดคน เราไม่ต้องไปช่วยเขานะ อ๋อ สีดำเป็น ลืม นี่ ปึ้ง จึง แล้วไอ้ดาวดวงนี้มัน ต้องทำยังไง ซื้ออะไรดีนะ ของจะเอาของอันไหนดีนะ งั้นไม่ซื้อละกันเก็บตังค์ไว้ก่อน โอเคนะครับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ๊งกุ้งกิ๊งกุ้งริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย